มาอีกแล้วมา
มาอีกแล้วเนี่ยตังไม่ตื่นเลย โหอะไรก็ไม่รู้ โอ๊ย แม่เมื่อกี้เห็นมันยืนบนเตาแก๊สอะ
อ๋อ
ก็ใช่สิแม่เห็นมันยืนบนเตาแก๊ส ไม่เห็นมันยืนบนเตาแก๊สทำไมอะ เห็นไหม ฮะ นี่เห็นไหม ฮะ นี่มีอยู่ตรงนี้มีอยู่ตรงนี้
โอ้ย
นี่มันเดินเลย
<laughs> มาเรียกตังอีกแล้ว
เรียกตังอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยมาสามตัวเลย
3 ตัว ก็หนูบอกแล้วว่ามา3 ตัว
โอ้วันนี้มาสามตัวเลยอ่ะ
พอวันนี้มา3 ตัวเนี่ย โอ้โหมา3 ตัวขนาดนี้ ถ้ามาเยอะกูอีกนะโห นี่ตรงนี้เห็นไหม โอ้ย3 ตัวเลยเหรอ
อืม
โหแล้วไม่3 ตัวแบบนี้มันก็ไม่ได้ละแม่
ตังมันไปไหน
ตังมันไปไหน ถ้าตังไป ให้ตังตื่นก่อน เรียกตังนี่แหละ พอเรียกตังเอ้ย
อืม โอ้วันนี้มาสามตัวเลยอ่ะ
อ่ะ วันนี้มา3 ตัวเลยเนี่ยเมื่อวานมา 2 ตัวเนี่ยวันนี้มา3 ตัวเลยเนี่ย
เดี๋ยวแม่ดูตังค์เลยตังมันไปไหน
โอเคมาดูตัง
นู่นไง ตังแอบอยู่นู่นโอ้ ตัง ตังเพื่อนมาหาใช่ไหม
ตัง มึงแอบจะนู่นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไม่สนใจเพื่อนเลยเนี่ยเพื่อนนี้แล้วนะ
อืมเอาหนูลบแม่ก่อน ตังมานั่งมองอยู่ ลบแม่ดิ ตัง
ตังเมียว พี่ถ่ายคลิป
เพื่อนมาหาเหรอ
เพื่อนมาหาเหรอ ถ้าเพื่อนมาหาทำไมไม่ไปกับเพื่อน
อืม
โอ้เพื่อนมาหาแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ตัง
เพื่อนมาหาแล้วตัง เอ้ย นี่เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยเฮ้ย
ตัง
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 ตัง ตัง ตังตังตัง
ตังนี่เร็ว
เออเจอกี่เจ
อย่า
แกตะกี้แกแกแก ตังแม่
ตัง
เพื่อนมาหาเนี่ยทำไมไม่ไปกับเพื่อนฮะ หืม เพื่อนมาหา
ตังตัง
ตัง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 
มาเร็วมาขึ้นมา
โอ้ ขึ้นมา
นี่
ขึ้นมาเลยขึ้นมาบนหน้าต่างแล้ว เออนั่นละ เริ่มซึมละเริ่มซึมละ เอ้ย
ตัง
ตังขึ้นมาแล้ว เอ้ยแม่อย่ากดอย่ากดอย่ากดขอดู โอ้ย
ไปแล้วเพื่อนมันไปแล้ว
โหก็ถ่ายตามกันดิตางเพื่อนมาหา